สวัสดีครับทุกคน
โอ้โหไลฟ์เฉย ไลฟ์เฉย
เขาเรียกว่าใช้เวลาให้คุ้มค่า
จริง
<laughs> สวัสดีฮะทุกคน
เนาะ
สวัสดีครับ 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 โยโย่ สวัสดีฮะ สวัสดีทั้ง200สวัสดี300คนนะครับ สวัสดีฮะ อันยอง สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคนเป็นวันที่เรามาเร็วมาก เป็นวันที่เรามาเร็วมากจริงๆ ทำอะไรกันอยู่ฮะ เราอยู่กับคุณชีต้านะฮะทุกคน
เบิ่นเบิ่น CT in the house ตอนนี้ CT the car
ถึงเวลาซ่าถึงเวลาบ้าถ้าไม่ลองโดนฆ่า
เอาให้ได้
สวัสดีฮะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ พี่แฟรงค์หน้าเด็กมากเหมือนอายุ15ครับ
เป็นผู้เป็นคนกันหมดแล้วนะหัวดำหัวน้ำตาล
สวัสดีครับพี่พิกโอ้ยทุกคนเราหัวดำหมดแล้วนะ
เออ เป็นไงชลาลายหัวดำแล้ว
เราหัวดำแล้ว เป็นต่อก็เกือบจะดำ
กำลังเกือบจะดำก็ถือว่าปกติแล้ว เป็นไงพอจะเป็นแบบวัยใส high school ได้ไหมครับเพิ่งจบมาเพิ่งเรียนจบมปลาย
จริง มักเน่ไลน์
มักเน่ลาย
ชีต้าบอกโชกุนบอกว่านอน
นอน
เขานอนห้องเธออีกแล้ว
ไอโชว์อีกแล้วตื่นได้แล้วไอโชว์
คิดถึงทุกคนเหมือนกันชีต้าผิวดีมาก อ๋อฟิลเตอร์ฮะ
ฟิลเตอร์ฮะ ขอบคุณครับ
สวัสดีฮะทุกคน สวัสดีคุณวี เหมือนอายุ3ขวบว่าสั้น
อ๋อมันน่าจะเพิ่งเดินได้ฮะอันนั้น
ทุกคนครับเร็วๆนี้เราจะมี เราพูดถึง 1,000 คนก่อนแล้วกันเราค่อยพูด ถึง 1,000 คนก่อนเราค่อยพูด หน้าเด็กมาก รีวิวพี่จุงหน่อย พี่จุงที่ไปทำผมสีมาที่ไปกัดผมแล้วก็ทำผมสีเดิม
<laughs> ไอ้จุง
ทันไหมคะ ทันครับ
ไอ้จุง
มักนี่ไลน์ครับ หน้าเด็กขนาดนี้ เราเคยเห็นโพสต์หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรโพสต์เขาทำเป็นโพสต์ชาลาลายของ T-Pop ในไทยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็คือก็แบบเขาก็จะบอกว่าแต่ละวงคนที่อายุโตมากสุดคือใคร อย่างแบบนินจาอย่างก็คือโตสุดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
ซึ่งถ้าเราเข้าไปอยู่ในไทม์ไลน์นั้น เราโตสุดอยู่ดี
ก็คือเรื่องนินจาก็กอดคอกันไปด้วยกันนะฮะ
เธอเท่ากับนินจามั้ง
ใช่ใช่ผมเท่านินจานินจา
ใช่เธอเท่ากับนินจา
เท่ากัน
สวัสดีครับพี่บริงทุกคนเอาเลยเราพูดเลยนี่พี่บริงเข้ามาแล้วทุกคนครับพรุ่งนี้วันที่ 23นะฮะ เราแฟรงค์มี Last Life นะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับ นี่เลยคู่กับพี่บริงนะฮะ นี่ก็ไปรอติดตามกันได้บอกเลยว่า ไปรอดูแล้วกันทุกคน จริง อยากให้ไปรอดู ใครที่คิดถึง Common Room ก็จะได้ดู ตกลงชีต้าได้ไปรับตาแต้มไหมครับ
<laughs> แต่มวยวายแล้ว เดี๋ยว
ต้องให้เขามาหาเราแหละให้เขามาหาเราเถอะ
ให้เขาไปหาแล้วฮะให้แตมไปหาฮะ โคตรหาแตม
อ่ะ เอางี้ใครรอดู แฟรงก์กับชีต้า ซึ่งชีต้าของชีต้าวันที่เท่าไหร่นะ
ของผม
ชีต้าวันที่
ยังไม่ใช่ตอนนี้ของผมต่อจากพี่แฟรงค์ไงของผมพรุ่งของพี่แฟรงค์วันนี้ปะ
ไม่ของพี่23ชีต้า 24
อ๋อวันนี้เฟิร์สวันนี้เฟิร์ส
อ่ะ ก็
ใช่ของตา24
ใครรอดูกดรูป emoticon หัวใจสีน้ำเงินมา เร็ว อ่ะ
อีโมคอนคือ
emoticon
อ๋อโอเค อีโมคอน
อ่ะ กดรูปหัวใจสีน้ำเงินได้ไหม ใครรอดู Last Life อ่ะ
คนขายของเหมือนเดิม
แล้วทุกคนเราจะบอกเลยนะว่าแต่ละวันแต่ละ EP เนี่ยมันคือ Lazada Epic ใช่ไหมมันมีทั้งหมดประมาณ 10 EP ซึ่ง มันจะมีเรื่อง Hashtag ด้วย มี Hashtag ประจำ EP ต่างๆ ซึ่ง แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน เช่นเดี๋ยวมีตาแตมใช่ไหม มีเฟิร์ส มีน้องภู มีแฟรงค์ มีชีต้า คือแต่ละคนก็จะรับบท EP แต่ละ1 EP ไปเลยต่อ1คนต่อ EP แล้วก็จะมีพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์หลากหลายด้านมาก
มาร่วมแจมด้วย
มาร่วมใน EP นั้นไม่ว่าจะเป็นแบบพี่บริงหรือพี่ไอตาหรือพี่ โอ้เยอะอ่ะ
จะบอกว่าการที่มาเข้าร่วมครั้งนี้มันมีคอนเซปต์แน่นอนครับผมเพราะว่าเนื่องจากเป็น birthday ครับผม10 ปีครบรอบ10 ปีของ Lazada เราก็เลยมารวมกันเนี่ยในธีมคือวันเกิดใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องคิดว่าองค์ประกอบวันเกิดจะมีอะไรบ้างแหละนะ
อ่า เออ อ่ะก็ไปรอติดตามพูดได้แค่นี้พูดได้แค่นี้ว่าเราติดตามเขาเขียนว่าแอดมิน
เราติดตามใช่
Lazada กลับมาแล้วค่ะครับ
<laughs> จ่ายเป็นช่วยแอดมินว่ะ
ทุกคน ซึ่งมันจะมีแฮชแท็กเกี่ยวกับ EP แต่ละ1 EP ในวันนั้น เช่นของเราก็อาจจะแบบเป็นมีแฮชแท็กแบบ เอ้ย อะไรอ่ะ birthday แบบ Lazada BDX Frank อะไรอย่างงี้อ่ะไม่รู้ไปรอ
ก็บอกไปเถอะ
เล่นกัน
<laughs> ถ้าจะขนาดนี้บอกไปเลย
เอางี้แล้วเดี๋ยวนี่ ของเรามัน23ซึ่งพรุ่งนี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา อาจจะมี space <laughs> เราอาจจะมี space อ่าฮะ spoil หน่อยวันที่26มีอะไร มี T-Pop ทั้งวงการมาอยู่ที่งาน Birthday Lazada พูดได้แค่นี้เลย เป็นงานรวมตัวรวมญาติ พี่แฟรงค์ EP ไหนพี่แฟรงค์ EP 3ครับผม spoil วันที่26ยังไม่ spoil ให้รอดูวันที่23ก่อนเพราะว่า วันที่23สนุกเหมือนกันทุกคน สนุกจริงๆอยากให้รอดู บอกเลยว่า รอดู คุณพรสทำเล็บหรือเปล่า อย่างอันนี้ยังไม่ใช่อันนี้แบบทำแบบแกล้งๆอันนี้ทำแบบแกล้งๆ Welcome ครับทุกคน สวัสดีฮะ Come back ครับ สวัสดีครับ โอเคกลับมาแล้วทุกคน กลับมาแล้วกลับมาแล้ว มาแล้วจ้า เสียง come back แล้วสวัสดีฮะ มาแล้วอ่ะฮะ26จะได้ดูอะไร ได้ดูชีต้าเล่นตลกมีแน่นอนซีนตลกซีนขายขำมามี
เนี่ยหมดเลยเขาไม่ฮากันหมดไปบอกว่าตลกเนี่ยโอ้โห
เอาเขาเห็น
เอาเท่
10 EP ชีต้าตลกไปแล้วประมาณ15
เท่
EP แต่ว่ามี10 EP นะแต่ว่า
เท่โอ้โหบอกตลก
สวัสดีฮะคุณป๋อ คุณป๋อมาเหรอ
ป๋อสุปการว่ะ
คุณป๋อมาเหรอ
ป๋อสุปเกิน
สวัสดีครับคุณมาง
เฮ้ยเราเจอกันมะปราง
ฉันขอฉาบเธอ
ให้ลำต่ำไม่ทันนั่นเน็ตไม่ดีก็รถติดไม่ทันเน็ตไม่ดีก็รถติดไม่ดีเน็ตไม่ถาบเชอฉาบเธอโอ้โอ
เจอฉาบเธอโอโอ
ถูกเนื้อ
ทุกเนื้อฮะไม่เคยดัดแปลงเนื้อ ยังไงคุณมางเราต้องได้เจอกันแล้วไหม ก็คือนี่ทักไปหาคุณมาบอกว่าจะได้เจอกันแล้วนะอย่างนี้ จะไปซ้อมเหรอครับพี่แฟงซ้อมเสร็จแล้วครับไม่มีซ้อมแล้วครับวันนี้ เนื้อเพลงถูกทุกคำเขาบอก เออ พี่ต้าร้องเพราะมากงง ขอโทษฮะ อันนี้ vocal
ขอโทษด้วยนะครับ
เขาเป็น main vocal
ระวังนะฮะวงแบมคุณจะตกงานนะถ้าไม่ผมจริงจังนะ
เออ เจอคุณเมี่ยงเข้าไป
ใช่นั่นแบมอันนี้เบิร์ม
เบิร์ม
เบิร์มครับเบิร์
วงเบิร์ม
มวงเบิร์ม
เบิร์มเบิร์มเลย เออ ลองเปะมากเขาบอก เออ สู้ๆนะคะ พักเยอะไปนะคะทั้งสองคน <laughs> อะไรวะหมายความว่าไง
<laughs> ขอบคุณครับแหมอวยพรซะ
เขารู้ได้ไงว่าเราพักเยอะ เออ พี่แฟรงค์ขับรถเป็นไหมคะ ไม่เป็น เพราะถ้าเป็นก็คงไม่ใช้หนี้ขับ
เป็นโชเฟอร์ประจำตัวไปแล้ว
เออ คุณเมีย คุณเมียงวงเบิร์ม
คุณเมี่ยง
คุณมาเขียนว่าหัวจะปวดเมื่อไหร่พี่ชีต้าจะไม่แปลก
โอ้โหมาปางครับ มาปางน้องเป็นตัวดีเลยมาปาง
เออ คือถ้าชีต้าแปลกเหมือนอาร์ตี้
ตัวดีเลย
แต่ถ้าหล่อกว่าอาร์ตี้เราก็โอเคนะ แต่พอดีว่า พอดีอาร์ตี้หล่อกว่า แล้วแปลกเราก็โอเคไง
เออ ไม่เป็นไร
ฮะ
ผมไม่ขายหล่อผมขายสวย
หนูกับปอตอนนัดกินยำจอยไหมยังไงได้ ได้นะ เรื่องยำนี่ก็ถนัดอยู่ ชีต้าก็ถนัดอยู่ แต่ไม่ใช่เรื่องยำ
ถนัดเรื่องยำเหมือนกันนะครับผม
อ่ะ
ปกติก็จะมียำที่แบบเป็นยำอาหารนะครับผม อันนี้ยำคนละแบบ
ไปฟังเขามากทุกคน งง พี่แฟรงค์วันที่26มีให้ดูย้อนหลังไหม ไม่แน่ใจว่ามีให้ดูย้อนหลังไหม แต่บอกได้แค่ว่าถ้าดูสดมันจะสนุกไปเยอะเลย เพราะว่า I love Lazada ไง เออ
เนี่ย
เพราะว่าถ้าคนรัก Lazada ก็ต้องดูแบบสดๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูสดๆ เราจะคุยในทวิตไม่รู้เรื่อง คุณดูโชว์ สมมุติคุณดูโชว์ตอนบ่าย 3โชว์วงนี้ แล้วคุณไปดูย้อนหลังในทวิตเตอร์เขาคุยกันไปไกลมากแล้ว คุณก็จะคุยไม่ทัน
นี่คือไม่ได้รัก LAZiCON นะรักลาซาด้าแล้วตอนนี้
เออ เหมือนกัน ถ้าสมมุติวงแบมกำลังขึ้นอยู่ แล้วคุณไม่ดู แล้วคุณไปดูย้อนหลัง ไปดูย้อนหลังตอน5 ทุ่ม คุณอาจจะได้ดูชีตี้อยู่อย่างนี้ คุณก็จะคุยเรื่องแบมไม่ทันแล้วคุณอาจจะไม่ได้ดู
ใช่ คุณอาจโดนฉาบก็ได้
คุณอาจจะโดนฉาบไปแล้ว หมายถึงว่าคุณมาฉาบว่าทำไมไม่ดูสด
ใช่
เพราะฉะนั้นดูสดทุกคน เพราะว่า ดูปั๊บจะได้แบบ เขาเรียกว่าคุยในทวิตได้เลยว่าคุณมางร้องเพลงดีจริงนี่
อ่าเล่าสู่กันฟังได้ทัน
แบบ คุณมางแบบ โอ้ my god อย่างเงี้ยลิทเวอร์มากอย่างงี้ พี่แฟรงค์ตัดผมแล้วดู17มากครับ ขอบคุณครับดีใจครับ
Seventeen again
<laughs> เออ เออ จริงเห็นไหม ต้องดูสดๆทุกคนสวัสดีฮะคุณเอ๋ยเห็นไหม คุณเอ๋ยเข้ามาแล้วเนี่ยเพราะเห็นชื่อไลฟ์ก็อยากเข้ามาดูเลย
<laughs>
จริง ชื่อไลฟ์เลิศนะจริงครับทุกคน
เออ
จะพลาดได้ยังไงทุกคน ทำไมขายเก่งขนาดนี้จ้างเป็นฝ่ายขายลิสต์ได้ไหมได้แอบว่างงานอยู่ เขาบอกว่ากลัวโดนพี่มังฉาบต้องดูสดแล้วจริง เอาให้สนุกกว่านี้อย่างนี้ได้ไหมล่ะ วันขอคิดก่อน ใครที่ดูอยู่หน้าจอที่บ้านเราต้องมีอะไรให้เล่นแล้วแหละขอคิดก่อนเดี๋ยวจะมาพูดในสเปซว่าจะให้ทำอะไร
อาจจะให้เตรียมบงอะแท่งไฟอะไรเงี้ย
เอ
<laughs> บกแท่งไฟอะ
อ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้เล่นกันดีกว่าใครที่คิดถึงเราก็จะได้หายคิดถึงไงเดี๋ยวเจอในสเปซแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำอะไรกันดีกิจกรรมของเราคนที่อยู่หน้าจอที่บ้านเนี่ย มันก็จะนั่งดูเฉยๆก็ไม่สนุกปะใช่ไหม ฮะ26สดครับผม คุณจะได้ดูศิลปินสดๆทั้งวงการ จะมาอยู่ที่นี่ ในสตูจะอัดแน่นไปด้วยศิลปินทั้งวงการทุกคน เขาบอกไม่มีแท่งไฟบอกเป็นเทียนพรรษาแทนได้ไหมคะต้องเอาเทียนพรรษาสีเหลืองไปย้อมเป็นสีน้ำเงินอันนี้ถึงจะตอบโจทย์ทุกคน รอ space อยู่ space ตอนไหน คิดว่า พรุ่งนี้มี space ครับ คิดว่าพรุ่งนี้ต้องมี space และก่อน26อาจจะมี space อีกสักหนึ่ง ดูได้ทางไหนพี่แฟรงค์ขายหน่อย LazLive ครับทุกคนบอกเลยว่า26นี้เอาอย่างนี้ก่อนงานวันเนี่ย Epic เนี่ยพวก Epic EP หลายๆทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นตาแตมเฟิร์ส พลูแฟรงค์ชีต้าเนี่ยสามารถดูได้ LazLive ไง แล้วก็ถ้าเป็น26เนี่ยก็สามารถดูใน LazLive แล้วก็ยังสามารถดูได้ผ่านช่องวันและช่อง3แต่คุณต้องไปรอติดตามให้ดีๆนะว่าช่อง3เนี่ยกี่โมงและช่องวันกี่โมงและดูใน LazLive ได้กี่โมง บอกเลยว่ามันแบบคุณเคยเห็นคนอื่นเขาทำแบบล่ะ <laughs> งานเดียวแต่ออกไปเลย 2-3 ช่องนะทุกคนฮะ เทียนพรรษา ย้อมแมวเขาบอก โบก hairpiece ได้ไหมคะ นี่ครับผม ดูได้ทาง LazLive ครับในแอป Lazada นะฮะแล้วก็ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วย อ๋อ ห้ามพลาดทุกคน ห้ามพลาดเชียว ใครดูย้อนหลังนี่ไม่ต้องมาคุยกันเลย ใครดูย้อนหลังก็คือแบบกลับบ้านนอน จริง ดูสดๆครับทุกคน เขามีให้ดู10 ชั่วโมง คุณดูไปเลย10 ชั่วโมง ดูกันให้ตาแห้งไปเลย เออ มีคนเขียนว่า Lazada cover นะ เอาดีๆ เอาก็เขา birthday 10อ่ะ เราก็ต้องยังไงอ่ะ
พี่แฟรงค์เวอร์ยังไง Lazada เวอร์กว่าพี่แฟรงค์อีก
เออ
บอกเลย จัดเต็ม
ใครเอางี้ดีกว่า งานวันแม่ เดี๋ยวจะต้องเอาพานพุ่มพวงมาลัยไปไหว้อะ Lazada ใครจะรักลูกเท่านี้อีกไม่มีอีกแล้ว ใครจะจ้างคุณมาชีต้า ถามหน่อย
ไม่มีแล้วไม่มีใครเห็นค่าพวกเราหรอกเราเลยต้องรัก
ไม่มีแล้ว
Lazada ขนาดนี้
เออ ใครจะรักเราเท่าแม่ของเราไม่มีหรอก
ร่วมเป็นร่วมตายไปด้วยกันนะครับผม
เขาคลอดเราออกมานะทุกคน
ใช่
ไลฟ์ยาวๆ10 ชั่วโมงจุกๆ ช่องวัน โอเค ทุกคน ช่องวันนะครับผม ช่องวันนะ ทุกคนสามารถดูได้ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม เอ้ยพูดผิด ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
เอาใหม่ครับสคริปต์ผิดสคริปต์ผิด
ขอดูให้แน่ใจก่อน
มีคนส่งใบสคริปต์มาผิดเฉยๆนิดหน่อย
เอาใหม่ ถูกต้องไหม เอางี้ เดี๋ยวเราจะไปรอเจอในสเปซวันพรุ่งนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทุกคนให้ฟังหมดเลยว่า ทุกคนสามารถดูช่องไหนเวลาไหนดูผ่านแพลตฟอร์มไหนได้ เตรียมตัวยังไง มีคนเขียนว่า Lazada เขารวยค่ะ ไม่ทุกคนต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า ก็เพราะว่าทุกคนซื้อของไง เขาก็เลยสามารถจัดอีเวนต์ดีๆได้
ใช่เพราะทุกคนก็น่ารักเหมือนกันไง
ใช่
เออ
คือต้องบอกว่าทุกคนก็คือสนับสนุน Lazada แล้วพอมันมีอีเวนต์อ่ะ พอมีอีเวนต์ Lazada เขาก็กลับมาสนับสนุนแบบ ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ แล้วก็สนับสนุนแฟนคลับไง
อืม ใช่สนับสนุนพวกเราสนับสนุนแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยเขาถือว่า น้อยคนครับที่จะมองเห็นตรงนี้ถือว่าสุดยอดแล้วที่ Lazada ทำอย่างนี้
ต้องร้องเพลงแล้วแม้นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลว
ยอดแล้ว มีบุญคุณ หลวง
ง
เราซื้อของแม่มาแล้วนับพันปี
เขาบอกว่านอกจากรวยแล้วสวยด้วย หมายถึงว่าคนชื่อเขาว่าคุณเอ๋ย
โอเคครับเอาไม่เถียงก็ได้
ไม่เถียงฮะก็สวยฮะ
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน
เขาบอกขอโชว์ร้านไอคอน X แอดร้านหน่อย
โอ้ซอยดาวซอยดาวไม่ได้ไม่ได้
เอาให้ร้านไอคอนมัน ให้มันมาซ้อมให้มันครบก่อน
จริง อายแอดลาสเขาครับทุกวันนี้ซ้อมไม่ครบเลย <laughs> หลายคน
ไม่บอกเลยว่าร้านไอคอนโชว์แบบโอ้ดีพูดได้แค่นี้ เพราะยังไม่เห็นเหมือนกันไม่รู้ว่าไงต้องรอดู เออ ลาซาด้าครบ10 ปี ใช่ LaziCon โชว์ประมาณ10 ล้านโชว์เหมือนกัน เออ สวัสดีน้องบอส สวัสดีฮะ พี่แฟรงค์กำลังจะไปไหน ไปทานข้าวครับ บอกเลยทุกคนเรารู้เลยว่าแต่ละบ้านอะ แต่ละแบบแต่ละค่ายอะ อันนี้ว่าเขาเตรียมโชว์กันมาแน่นทุกคน ไม่ว่าจะเป็น XOXO เนาะ 4EVE Atlas นี่ว่าเขาก็ต้องเตรียมโชว์มาแบบ โอ้โห
เป็น Family หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ Lit Entertainment งี้โอ้โหอย่างแน่นเลยแน่น
จัด Family หรือเปล่า Lit Entertainment อย่างเงี้ยยังไง แบม ภูพิกซี่อย่างงี้
บูธันวา
เออภูธันวา เราจะพูดว่าเขาเป็นแบบ เออเขาเป็นศิลปินเดี่ยว
อ่า
เออเขาเป็นศิลปิน
เป็นน้องพลูอะน้องพลูตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้แล้วตรงูนี้เขาเป็นแบบท่านพลูท่านพลูธันวานี่
เออเป็นน้องพล เออน้องพลูธันวา เออ ไหนจะ LAZiCON ไหนจะแบบ last one น่ะ
อ่า
last one น่ะทุกคน ครับ last one เขาก็จัดเต็มบอกเลย last ใครคิดถึง น้องวงเดย์5คนบอกเลยว่า เออ ดูกันจุกๆอ่ะ ตาแตกอ่ะ แบบศิลปินไม่ต้องนอนอ่ะ จริง มีอะไรอีก มีอะไรอีก โฟมิก โฟมิกอย่างงี้ บอกเลยว่าโฟมิกก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลย
เต็มโหโชว์ที่แล้วจะบอกว่าโฟมิกดีมากงานโทตี้
เออ เออทอนโทตี้โฟมิกก็จัดเต็มมาก
งานโทตี้ที่ผ่านมาดีมาก
เออ แล้วก็ไหนจะเป็น Trinity อ่ะ เราว่าบ้านนี้เขาก็มาแบบแน่นอยู่แล้วทุกรอบยังไง Trinity ก็คงจัดเต็มเหมือนเดิม
แน่นอยู่แล้วทรินิตี้คุณภาพครับงานคุณภาพ
เออ Last Icon and Last One ใช่ เพราะว่าพวกเราทุกคนคือรัตนา สรุปชื่อด้อมเขาชื่ออะไรอ่ะ แต่นี่สถาปนาชื่อคำว่ารัตนาไปอยู่ บอกว่าเออฉันเป็นรัตนาของพวกเธอนะอย่างนี้ ขายทุกวงจริง ยังไม่หมด เออ ยังมีสแตมด้วย ได้ข่าวว่าจะมีโชว์ collab โอ้ย ก็ต้องรอดูหรือเปล่า ใช่ไหม
อืม อ๋อ
หรือใคร หรือมีอะไรอีก หมดหรือยัง
มีไหมมีเยอะนะเยอะอยู่
แล้วไม่ ยังมีแบบศิลปินอีกมากมายด้วยทุกคน
นักแสดงก็มี
เออบิวกินพีพี
มี ครบทุกสายนะเออมีครบทุกสาย
บิวกินพีพีงี้ ไบวินงี้ อิงงี้
ก็คือมาไลฟ์นี่คือมาขาย
เขาบอกว่าเลือกชื่อด้อมคืนนี้หรอ
ของให้เราจะได้เดียวเลย
ได้เดี๋ยวนี้จะเข้าไปบอกเขาอะ ส่งชื่อคำว่าลาสนา เออ เออมีนี่ด้วย ดิวตูนนามิด้วย ใช่ใช่ใช่ คืนนี้รอดูไลฟ์ last one ด้วย 20:45 ใน YouTube last one official เขามี YouTube แล้วเนาะเราก็ไปกดติดตามเขาได้เนาะทุกคน
2 วิก็โชว์หนึ่ง2 วิโชว์หนึ่ง 10 ล้านน่าจะถึงอยู่
เออ ชีต้าโชว์ไปแล้วประมาณ10โชว์
ใช่แล้วจะเจอชีตี้อีก12โชว์
เออ
ถึงเวลาที่แอดมินต้องไปทานข้าวกันแล้วไหม
แล้วพี่แฟงไลฟ์วันไหน พี่แฟงไลฟ์พรุ่งนี้ครับผม23ฮะ บอกเลยให้รอดูทุกคน ขายตัวเองด้วยพี่แฟรงค์ ขายฮะ ก็ จ้างได้จ้า เปลี่ยนชุดทุกโชว์ เคยดู stage แบบว่านี่ไหม quick change ชุดไหมโชว์อยู่ปั๊บ quick เลยปึ้งเปลี่ยนชุด
อืม จากกางเกงเป็นกระโปรงเลย
รอเล่นไม่มี ไม่มีรอเล่นรอเล่น อยากเห็น มูเตลู6คนไม่มูเตลูประมาณ50คน รอบนี้
มูเตลูรวมวงการ T-Pop ครับ
50คนไว้เจอกัน space คืนพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เจอกันเลยพรุ่งนี้ space นะครับ เวอร์มากเราดูไม่ไหวแล้ว แจ้งได้นะพี่แฟรงค์ต้องเลี้ยงเด็กจริงทุกคน ไปครับทุกคนเจอกัน space วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งเวลาอีกรอบนึงนะฮะบอกเลยว่า space พรุ่งนี้ก็สุดปังแน่นอนครับผมไปรอดูกันนะบ๊ายบายนะทุกคนเราดูอย่าลง story นะครับว่ามี space กี่โมงอะไรยังไงข้อมูลยังไงนะครับเราดูพรุ่งนี้ได้บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Peace out.